สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ครูมีนจะพาหนูมาลอกงานหน้าที่สองนะคะ ที่หนูลอกกันไปนะคะ งานหน้าที่สองก็คือเรียงลำดับนะคะ จากมากไปหาน้อยนั่นเองอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลย เปิดมาหน้านี้นะคะ หน้าที่สอง เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์พร้อมกันก่อนนะคะ เอรอ อียองอเรียง จออำจำ นวนอนวล จออากอจาก มอากอมาก สระไอไม้มะลายปอไอไป หออาหา นอยอนอยไม้โทน้อย เรียงจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ ข้อที่หนึ่งอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งก่อน เลขตัวแรกคือเลขสิบแปดนะคะ เลื่อนนิ้วมาต่อไปคือยี่สิบหกนะคะ ยี่สิบหกและเลขสุดท้ายคือเลขเก้าอ่ะทีนี้ให้หนูดู ระหว่างเลขสิบแปด ยี่สิบหกแล้วก็เลขเก้า เลขไหนที่มีจำนวนมากกว่าคะที่นับทีหลัง อ่าเลขไหนนับทีหลังสุดแสดงว่ามากกว่าลูก เก่งมากเลยยี่สิบหกนะคะขีดทับยี่สิบหกแล้วเขียนลงไปเลยเป็นลำดับแรกนะคะเพราะเขาเรียงจากมากไปหาน้อย ทีนี้หนูเหลือเลขสิบแปดกับเลขเก้า ระหว่างเลขสิบแปดกับเลขเก้าเลขไหนที่มากกว่าที่นับทีหลังคะ เก่งมากเลยเลขสิบแปดให้หนูขีดทับเลขสิบแปดแล้วเขียนลงมาเลยตรงกลางนะคะ และเลขสุดท้ายคือเลขเก้าน้อยที่สุดขีดทับแล้วเขียนใส่ลงไปเลยลูก ต่อไปข้อสองนะคะเลขตัวแรกคือสามสิบห้า เลขต่อมาคือเลขเจ็ดและเลขสุดท้ายคือเลขสี่สิบสอง อ่ะหนูดูเลขไหนที่มีจำนวนมากที่สุดที่นับทีหลังเลย เก่งมากค่ะลูกสี่สิบสองนะคะมากที่สุดเลยขีดทับแล้วเขียนลงไปนะคะเพราะสี่สิบสองนับทีหลังเนาะ ต่อไปจะเหลือเลขสามสิบห้ากับเลขเจ็ด เลขไหนที่มากกว่าคะนับทีหลัง เก่งมากเลยสามสิบห้านะคะขีดทับแล้วหนูก็เขียนไว้ตรงกลางนะคะส่วนเลขสุดท้ายคือเลขเจ็ดน้อยที่สุดขีดทับแล้วเขียนลงไปเลยต่อไปข้อสามนะคะเลขตัวแรกคือเลขเจ็ดสิบหก ต่อมาคือแปดสิบสี่และเลขตัวสุดท้ายคือเลขเจ็ดสิบสอง อ่ะหนูดูเลยนะคะมีเจ็ดสิบหก แปดสิบสี่และเจ็ดสิบสองอ่ะอย่างที่คุณมินเคยบอกว่ามันเป็นเลขสองหลักเหมือนกันหมดเลยให้หนูดูเลขตัวหน้าเลยค่ะ เลขตัวหน้าเลขเจ็ดสิบหกเลขตัวหน้าคือเลขเจ็ดใช่ไหมคะเลขแปดสิบสี่เลขตัวหน้าคือเลขแปดและเลขเจ็ดสิบสองตัวหน้าก็คือเลขเจ็ดให้หนูดูเฉพาะตัวหน้านะคะตัวไหนที่มีจำนวนมากกว่าคะ เก่งมากเลย เลขแปดนะคะ ก็คือแปดสิบสี่มีจำนวนมากกว่าใครเลย นับทีหลังด้วย ขีดทับแปดสิบสี่แล้วหนูก็เขียนลงไปเลยค่ะ ทีนี้หนูเหลือเจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบสองอ่าระหว่างเจ็ดสิบหกกับเจ็ดสิบสองอะไรมากกว่าคะลูก อ่ามากกว่าและต้องนับทีหลังด้วย นั่นก็คือเจ็ดสิบหกนั่นเอง ขีดทับและใส่มาไว้ตรงกลางเลย เหลือเลขสุดท้ายคือเลขเจ็ดสิบสองนะคะ ขีดทับแล้วหนูก็เขียนลงไปเลยเจ็ดสิบสองน้อยที่สุดนะคะ ต่อไปข้อสี่นะคะ เลขตัวแรกคือสี่สิบสี่ไทย เก้าสิบหกไทย แล้วก็เลขห้าไทยนะคะ อ่ามีสี่สิบสี่ เก้าสิบหก แล้วก็เลขห้า เลขไหนที่มีจำนวนมากกว่าที่นับทีหลัง เก่งมากเลยลูก เก้าสิบหก นั่นเอง ขีดทับและเขียนมาเป็นอันดับแรกเลย ต่อไปจะเหลือสี่สิบสี่กับเลขห้าไทย เลขไหนที่มากกว่าคะ เก่งมากลูก เลขสี่สิบสี่มากกว่า ให้หนูขีดทับสี่สิบสี่แล้วเขียนสี่สิบสี่ไทยลงไปนะคะ ส่วนเลขสุดท้ายที่เหลือคือเลขห้าไทยน้อยที่สุดขีดทับและเขียนลงไปเลยลูก ต่อไปข้อห้านะคะ อ่ะคำแรกอ่านว่า สออีบอสิบหอกอหกสิบหก ต่อไปคำที่สองนะคะ อ่านว่า หออาหาไม่โทห้า และคำสุดท้ายอ่านว่า แอปอดอแปดนะคะ คำไหนลูกที่มีจำนวนมากกว่าเพื่อนเลย เก่งมากนั่นก็คือสิบหกนะคะ ให้หนูขีดทับและเขียนเป็นอันดับแรกเลยลูก สออีบอสิบหอกอหกสิบหก ทีนี้หนูจะเหลือห้ากับแปดใช่ไหมคะ ระหว่างห้ากับแปดนะคะจำนวนไหนที่มีมากกว่าลูกจำนวนไหนที่มีจำนวนที่มากกว่า นับทีหลังอ่าเก่งมากนั่นก็คือแปดนั่นเอง ขีดทับแปดแล้วเขียนลงไปเลย แอปอดอแปดนะคะ ส่วนจำนวนที่น้อยที่สุดนั่นก็คือห้าขีดทับแล้วหนูก็เขียนลงไปเลยลูกเป็นอันดับสุดท้าย หออาหาไมโทห้านะคะ อ่าหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ โอเค